เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ อานุศักดิ์ วิไลกุล ดาวรุ่งลาว กับการผจญภัยในศึก Brava 2025 ที่สเปน หลังจากสร้างชื่อกระหึ่มในศึกไปหยางเตี้ยนคัพ 2025 ที่ประเทศจีน ด้วยการยิงไปถึง 16 ประตู พาทีม WIG นาคา U11 คว้ารองแชมป์ และตัวเขาเองคว้าตำแหน่งดาวซัลโวไปครอง อานุศักดิ์ วิไลกุล ดาวรุ่งวัยเยาว์จากลาว ก็กลายเป็นนักเตะที่ถูกจับตามองทันที ความยอดเยี่ยมดังกล่าวทำให้สโมสร Chinese Football Boys ทีมแชมป์รายการไปหยางเตี้ยนคัพ ตัดสินใจยืมตัวเขาไปเสริมทัพในนามเซี่ยวเจี้ยง FC เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนานาชาติ Brava 2025 ที่เมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน อานุศักดิ์ออกเดินทางตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน เพื่อไปสมทบกับทีมใหม่ที่ประเทศสเปน และในเกมอุ่นเครื่องก่อนทัวร์นาเมนต์เพียงแค่นัดแรก เขาก็ไม่ทำให้ใครผิดหวัง เมื่อยิงไป 2 ประตู ช่วยให้เซี่ยวเจี้ยง FC เอาชนะซันกูกัดบาร์เซโลนาไปขาดลอย 4-1 กลายเป็นการเรียกความมั่นใจ และพิสูจน์ให้โค้ชและเพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่นในศักยภาพของเขาทันที เมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริง อานุศักดิ์ยังคงรักษาฟอร์มร้อนแรง ยิงประตูสำคัญได้หลายครั้ง และยังได้รับบทบาทกัปตันทีมในบางนัดด้วย ผลงานของเซี่ยวเจี้ยง FC และอานุศักดิ์มีดังนี้ นัดแรก ชนะสปอร์ติ้งเบนิเฟอรี 1-0 นัดที่ 2 แพ้ RCD เอสปันยอน 2-0 นัดที่ 3 ชนะซันกูกัด 1-0 และนัดที่ 4 ชนะ CE ยูโรปา 4-0 โดยอานุศักดิ์ยิงได้ 2 ประตู รอบน็อกเอาท์เสมอแอตเลติโกมาดริดในเวลา 1-1 ก่อนชนะดวลจุดโทษ 5-4 ซึ่งอานุศักดิ์รับหน้าที่ยิงจุดโทษคนแรก และสังหารไม่พลาด รอบถัดมาพบบาร์เซโลนาทีมเต็ง แม้เซียวเจี้ยง FC ขึ้นนำได้ก่อน แต่สุดท้ายพ่ายไป 1-3 โดยเกมนี้อานุศักดิ์ถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองตั้งแต่นาทีที่ 13 รวมแล้วตลอดทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการ อานุศักดิ์ยิงได้ 2 ประตู ไม่รวมเกมอุ่นเครื่อง และเมื่อนับรวมผลงานตั้งแต่เดินทางมา เขายิงไปทั้งสิ้น 2 ประตู แม้เซี่ยวเจี้ยง FC จะหยุดเส้นทางด้วยการพ่ายต่อบาร์เซโลนา แต่เส้นทางครั้งนี้คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่า สำหรับอานุศักดิ์เด็กน้อยจากลาว ไม่เพียงได้ลงสนามพบกับสโมสรยักษ์ใหญ่ระดับโลก แต่ยังได้พิสูจน์ว่าฝีเท้าและความมุ่งมั่นของเขาไม่แพ้ใคร ก่อนเดินทางกลับต้นสังกัด เขายังได้รับเกียรติจากสโมสรที่พาไปแข่งขัน มอบของที่ระลึกสุดพิเศษเป็นเสื้อบาร์เซโลนาที่สกรีนชื่อเมสซี่ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นเครื่องเตือนใจถึงความฝันในการก้าวเดินต่อบนเส้นทางลูกหนัง จากการเดินทางในครั้งนี้ อานุศักดิ์ วิไลกุล ไม่เพียงได้สร้างผลงานส่วนตัวอันยอดเยี่ยม แต่ยังได้ชื่อเสียงและประสบการณ์ที่จะเป็นแรงผลักดันสำคัญในอนาคต การยิงประตูทั้งในเกมอุ่นเครื่องและทัวร์นาเมนต์จริง รวมถึงการได้สวมปลอกแขนกัปตันทีม คือบทพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่เพียงแค่ดาวรุ่งธรรมดา แต่เป็นนักเตะที่มีศักยภาพในการก้าวไปสู่ระดับสูงกว่าในอนาคต การได้รับเสื้อบาร์เซโลนาชื่อเมสซี่ ไม่เพียงเป็นที่ระลึก แต่ยังเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความหวัง และแรงบันดาลใจว่า เด็กชายจากลาวรายนี้อาจก้าวไปสู่เส้นทางเดียวกันกับไอดอลของเขาในสักวันหนึ่ง และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง
You know? Go ahead, there.